กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Goddess of Genesis ประจำวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้น่าจะวันที่ 3 ใช่ไหม3 ตุลาคม 2563 เนาะใช่หรือเปล่า น่าจะวันที่ 3 แหละ เป็นการอัปเดต patch เล็กๆ ได้ไหมเป็น patch ตัวละครใหม่เนาะ อย่างที่ผมเคยบอกกันทุกครั้งอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกกันแต่เกมนี้เป็นอย่างนี้ประจำทุกๆ 2 สัปดาห์เนี่ยจะมีตัวละครใหม่มาด้วย แล้วก็ จะมีกิจกรรมใหม่มา นับว่าเป็นกิจกรรมใหม่ได้ไหมอะ เพราะว่ามันมาตอนช่วงฮาโลวีนพอดี ผมไม่ได้อัดคลิปเนาะก็เลยว่าจะมาอัดรวมยอดตรงนี้ และแน่นอนอยู่แล้วว่ามีตัวละครใหม่มา เป็นสาย assassin ธาตุแสงเนาะเป็นหลายคนที่ทุกคนรอคอยเลยก็เป็นตัวนี้ บันทึกวังมังกร Dragon Girl โหทำไมตั้งชื่อว่า Dragon Girl อะ น่าจะมีชื่อตัวละครนะแบบลีอาอะไรประมาณนี้ โอเค บันทึกวังมังกรระยะเวลากิจกรรมทั้งหมดเนี่ย13 วันเนาะเป็นตู้ตัวละครใหม่ ผมเปิดแน่นอน ผมเอาแน่นอนรอบนี้เพราะไม่พลาดครับ เพราะมีหลายคนแนะนำว่าให้ไปรอเปิดเอา มังกรธาตุแสงใช่ไหมเป็น assassin ธาตุแสงเนาะทุกคนบอกผมว่าให้รอนี่ assassin ธาตุแสง เจ้าหญิงหลงจี เฮ้ยเจ้าหญิงหลงจีเอามังกรของเมืองจีนเหรอเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรื่อง skill เราค่อยไปว่ากันดีกว่าไหม เฮ้ย เอาไงดี เราว่ามาดูที่ skill กันก่อนดีกว่า เนาะเจ้าหญิงหลงจี อาจารย์เป็นหลงจีนและในชีวิตเฮ้ยสวยสวยมากขอดูหน่อยดิ ตอนนี้ยังไม่มีเสียงพากย์เหรอ ขอแตะ อ้าวแล้วไง ยุ่งแล้วเฮ้ยเกมไม่มีนักพากย์เหรอรอบนี้หรือไงหรืองบหมดเฮ้ยจะสวยมากผมชอบ จริงๆนะตัวละครเกมนี่เหมือนตัวละครหญิงเหรอตัวผู้ชายเริ่มแบบไม่มีบทแล้วอะเอาตัวผู้ชายมามั่งขอแบบกล้ามบึกๆอะไรประมาณนี้โหโคตร <laughs> โอเคขอดู skill หน่อย พรสวรรค์เกร็ดแห่งมังกร หลังเริ่มการต่อสู้เมื่อเจ้าหญิงหลงจีมีค่า HP สูงกว่า 80% จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 20% อะไรครับเนี่ยเฮ้ย boost พลัง 20% เลยนะหมายความว่าถ้าเกิดนางเป็น assassin อยู่แล้วถูกต้องไหมเปิดก่อนได้ damage ชะงักเลยนะ โอเค skill ต่อมาตีทั่วไปดาบวิหก ทำ damage กายภาพ 100% ของพลังต่อสู้ 1 ตัวอันนี้ตีเดี่ยวไร้ cooldown ตีทั่วไปแล้วต่อมาเป็น skill ทั่วไป ฟันเจ็บป่วย ทำ damage กายภาพ 540% ของพลังต่อสู้ 1 ตัว หากศัตรูมีพลังปัญญาต่ำกว่าพลังของเจ้าหญิงหลงจี จะถูกทำ damage เพิ่มเติม 70% ของ HP สูงสุด 1 ต้น เมื่อพลังครั้งที่ 3 จะมีการตีบวก skill หมายความว่า สายแท้งเนี่ยไอ้พวกสายกระโดดกันนี่เตรียมตัวเลยครับตอนนี้คือปวดหัวมากใครที่ยังไม่มี ชาดัก เนาะใครที่ไม่มีชาดักก็คือน้องโล่น้องถือธงน้องธงอ่ะน้องธงแสงอ่ะ อาจจะชะงักได้เพราะตอนนี้ โล่ของสายของน้องธงเนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากก็คือมันมี passive กันตายถูกต้องไหมอันนี้น่าจะช่วยกันได้อยู่ เพราะตอนเนี้ยถ้าเกิดเป็นแท้งเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าพลังกับปัญญาเนี่ย สายฮีโร่ประเภทแท้งเนี่ยมันจะต้องต่ำอยู่แล้วถ้าเทียบกับว่า assassin ที่เป็นพลังโจมตีกายภาพพลังโจมตีมันแรงอยู่แล้ว แต่เพิ่มเติมอีก 70% ของ HP สูงสุด HP สูงสุดแท้งเนี่ยเลือดเป็นแสนเลยนะครับ 70% นี่คือแบบ คือเกิน 50% แล้วหมายความว่าแท้งจะกระโดดกันได้เพียงแค่ตัวเดียว หมายความว่า4ดาว assassin ตัวนี้4ดาวใช้งานได้แล้ว ผมพูดอย่างนี้นะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าตอนนี้ก็มีคนได้แล้วแต่ยังไม่มีใครรีวิวให้ดูเลย ผมก็ไม่มีเช่นกันและต่อให้มีผมก็คงไม่ทำรีวิวเหมือนเดิมจะพูดทำไมครับเนี่ย <laughs> โอเคไม้ตายมังกรคำราม ทำ damage กายภาพ 160% ของพลังต่อสู้1ตัว หากศัตรูมีพลังปัญญาต่ำกว่าพลังของเจ้าหญิงหลงจี้จะถูกทำ damage กายภาพเพิ่มขึ้นเป็น 260% ของพลัง ถามจริง เนี่ยแล้วปลูกพลังอ่ะผมไม่รู้อีกปลูกพลังอีก boost อีกทีเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดู skill นั้นกันเลยไม่ดูดีกว่าเนาะแต่ใครที่มีก็มาบอกผมละกันนี่เป็นไง2 skill ติด cooldown หมายความว่าแทง skill อันนี้เสร็จปั๊บแล้วแทงอันนี้ต่อ หรือไม่ก็คุณแทงอันนี้เพื่อเอาแทงออก แทง skill นี้ก่อนเลยนะฟันเจ็บป่วยทั่วไปเอาแทงออก เพื่อที่จะ ไปยัด ulti อีกทีที่หลังแต่ผมคิดว่า ulti น่าจะแรงกว่าทำ damage กายภาพ 160% อันนี้ 540% จริง 70% ใช่ไหมถูกต้องไหม เริ่มงงแล้วอ่ะ <laughs> ผมเริ่มงงอ่ะ เอ้ยแต่ว่าอันนี้แรงกว่า คำรามอันนี้มันนิดหน่อยอ่ะ คือถ้าเกิดแบบพลังทุกอย่างมันเกินใช่ไหม มัน 420% ถ้าเทียบกับตรงนี้แล้วก็บวกอีกเปอร์เซ็นต์เลือด ผมว่า skill นี้น่าจะสลับกันอยู่ หรือเปล่าไม่รู้หรือเขาอาจจะแปลมาอย่างนี้จริงๆและอาจจะไม่ได้ bug แต่เป็น skill ที่ติด cooldown 2 cooldown เหมือนกันทั้งคู่หมายความว่า สายกดมือเริ่มมาแล้วแต่ส่วนมากก็ auto แหละถ้าเกิดอีก skill ใช้ไม่ได้ก็จะใช้ตัวทีหนึ่งใช่ไหมก็สลับกัน หมายความว่าใน1 turn แรกเนี่ยแท้งคุณอาจจะหายไปเลย อาจจะแบบสลาย โอเค skill ช่วยเสียงมังกรน้ำ เมื่อเริ่มต่อสู้จะได้รับพลังงาน1จุดทำ damage กายภาพ 100% ของพลังต่อสู้ศัตรู1ตัว หากศัตรูมีพลังปัญญาต่ำกว่าพลังของเจ้าหญิงหลงจี้จะถูกทำ damage กายภาพเพิ่มขึ้นเป็น 140% ของพลังหลังทำ damage จะเพิ่มเอฟเฟกต์เผาไหม้ติดพิษยั่วยวนต้า เดี๋ยว อย่างใดอ๋ออย่างใดอย่างหนึ่งโอ้โหตกใจคิดว่าติดทุกอย่างหมดเลย4อัน อ๋ออย่างใดอย่างหนึ่งหลังไล่จะได้รับพลังงาน2จุดโอเคโอ้เมื่อกี้อ่านไม่หมดไงขอโทษขอโทษ คิดว่าแบบมันแทงติดจึ๊กแล้วติดสถานะนี่คือแบบเอาไปลงเป็นตัวช่วยอย่างเดียวเลยจบ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นตัวช่วยอย่างเดียว skill combo ยังไม่เห็นเลยไม่เป็นไรนี่เห็นว่าผมบอกว่า status damage speed ดูดิ speed start 130 บาท ถ้าเทียบกับเฟย่า 128บางที่ผมจำไม่ผิดคือเป็น speed ที่เร็วมาก แต่ตอนนี้น่าจะ top speed แล้วล่ะตอนนี้130แล้วดูพลัง312 critical 20% ก็คือมาถึงก็ติด critical ให้แล้วอ่ะ ก็คือถ้าคุณไม่ได้ทำของอะไรโอกาส 20% เนี่ยคุณติดแน่ๆข้อมูลอันนี้เราไม่อ่านเนาะ skill ช่วยลบมีแล้วอ่ะ มันมีหลายตัวที่ว่า skill ช่วยลบยังไม่มานะแต่ตัวใหม่เริ่มมาแล้ว ไหน skill ช่วยลบขอดูหน่อยเลเวล3เป็นไรหลังลงมือมีโอกาส 100% ที่จะได้รับพลังงาน2จุด อ๋อได้พลังงานคืนหลังเริ่มการต่อสู้เมื่อค่า HP สูงกว่า 60% ตนจะมีพลังปัญญาบวกอีก 25% เห็นไหม skill ช่วย เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะครับ 25% สมมุติแบบคุณมีพลัง 5,000 25% เนี่ยบวก 600-700 เลยนะ บวกไปอีกเยอะเลย โอเค ถ้าเทียบกันแล้วสำหรับ Assassin ควรเปิดหาไหม ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าถ้าคุณเป็นสาย PP จริงๆ PVP คุณควรเปิดหานะแต่ถ้าสายลุยด่านอันนี้ผมยัง ไม่แนะนำเหมือนเดิม เพราะถ้าด้วยค่า status ต่างๆเนี่ยด้วยค่า status ต่างๆเลยนะ มอนที่เราเอาไปฟาร์มด่านเนี่ย ของมันต้องถึงกว่าเราอยู่แล้วหมายความว่า damage พวกเนี่ยเราอาจจะน้อยกว่ามันด้วยซ้ำ เพราะงั้นอาจจะแทงแล้วไม่ตายอันนี้อาจจะเหงาๆกันไปเลยนะ ถ้าจะเปิดมาฟาร์มผมไม่แนะนำแต่ถ้าคุณจะเปิดมา PVP ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่ง และก็พรุ่งนี้มี PVP Duo เนาะผมไม่ได้พูดถึงเรื่อง PVP Duo นานแล้วอะก็คือแบบเพื่อนเพื่อนหายไปแล้วเพื่อนสาบสูญไปแล้ว หมายความว่าผมก็เล่น PVP ก็บางทีก็เล่นกับคนอื่นบ้างเล่นกับคนที่ไม่รู้จักบ้างก็ไม่ได้คุยกันเนาะแพ้ส่วนมากก็แพ้ชนะ ไม่ได้ชนะ5รวดแล้วแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนโอเคก็คือเพื่อนตอนนี้ก็สาบสูญไปแล้ว แน่นอนระยะเวลากิจกรรม13วันใครอยากเปิดหาสาย PVP เปิดได้เลยผมเปิดอีกเช่นเคยผมเก็บเอาไว้นะแต่ไม่ชอบ PP แต่ ชอบที่เป็นโมเดลนาดูตาของเธอสีฟ้า แถมยังเป็นธาตุแสง assassin ด้วยอ่ะ แต่การวาดลงสีอารมณ์เหมือนเป็นธาตุน้ำยังไงไม่รู้เลย เนาะ โอเคต่อมาคู่สาวนักรบ ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปครั้งก่อนเนาะ ใครที่อยากเปิดผมแนะนำให้เปิดได้เลย แนะนำอยู่นะโดยเฉพาะมู่หลาน แต่ทามาโมนี่ก็ยังไงดีเนี่ยก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่ถ้าเป็นตัวอวยคุณสามารถเปิดได้เลย แต่ในตู้รอบนี้ ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะสำหรับผู้เล่นใหม่แต่ผู้เล่นเก่าเปิดได้เลยหรือถ้าเกิดแบบเป็นผู้เล่นใหม่แต่อยากได้ เราไม่ว่ากันอันนี้แล้วแต่คุณพิจารณา แต่ถ้าใครมีข้อมูลของ น้องมังกรผมเรียกงี้นะน้องมังกร ใครที่ มีข้อมูลของน้องมังกรอยากจะรีวิวอยากจะอะไร สามารถโพสต์บอกไว้ได้เลยก็คือแบบรีวิวแบบโพสต์บอกกันไว้ได้ แต่ถ้าอยากให้ผมแบบยังไงดี ทำรีวิวกับน้องมังกรนี้น่าจะยากอยู่นะเพราะของผมไม่สุดอะแต่ผมก็ทำให้ได้คร่าวๆอยู่นะทำแบบไม่สุดแบบทำแบบของตามมีตามเกิดทำแบบมนุษย์เดินดินธรรมดา เราไม่ใช่เทพเจ้าเนาะ <laughs> โอเคถ้าใครมีข้อมูลเรามาแชร์กันได้ ว่าแบบเอ้ยมันสามารถเอาไปลง หามอนหาอะไรได้นะไม่คุณไม่ต้องเวอร์ขนาดนี้ว่าต้องไป PvP อย่างเดียว เราก็มาคุยกันได้มาแชร์ข้อมูลกัน ต่อมาสมบัติมังกรยักษ์ สมบัติมังกรยักษ์รอบนี้เป็นตู้ raid เก่ากลับมาวนใหม่อีกรอบแล้ว แต่ผู้พิทักษ์มังกรอาวุธเอ้ยมันตู้ใหม่ไหมน่าจะตู้ใหม่ แต่ของเหมือนมันเคยมีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอมาอ่าน item กันดีกว่า ผู้พิทักษ์มังกร ไหน PV Effect เป็นยังไงเขตกั้นมังกร HP 8% หลังโจมตีมีโอกาส 55% ที่จะได้รับสถานะไร้เทียมทานเว้น damage 1ครั้งนั้น2 turn เฮ้ยนี่มัน PP ของดีเลยนี่หว่า เฮ้ยจริงๆ PP ของดีมาก ใส่ให้แทงได้เนี่ยโห work จริงๆเฮ้ยแทงมันโดนเว้น damage ถ้าแบบมันโดดกันแล้วเว้น damage นี่คือแบบยังไงก็ไม่ดับนะครับคือโดดกันแบบทั้งที่ตัวเองเป็นอมตะ เฮ้ยอันนี้ของดีสาย PVP สาย PVP ควรมี แต่มันเป็นหลังโจมตีเนาะ 55% เองอะ แต่สาย PVP ควรมีนะ สายลุยด่านด้วยก็โอเคลุยด่านได้นี่เห็นไหมเป็นนักนูกับสายแท้งที่จะใส่ แต่ผมยังไม่รู้จะแนะนำดีไหมอะไหนดูนี้เกาะศักดิ์สิทธิ์ เกาะศักดิ์สิทธิ์พิทักษ์สตาร์ไลท์โอ้โหชื่อก็บอกอยู่พิทักษ์สตาร์ไลท์มันเป็นเกาะที่ไว้ลงด่านฟาร์มของโดยเฉพาะ barrier 8% ใช้ skill ป้องกันตนจะฟื้นฟูเลือด 35% ของ HP สูงสุด cooldown นาน2 turn ถ้าคุณกดป้องกันเนี่ยคุณได้เลือดคืนเลย 35% 35% นี่ถือว่าแรงนะ อารมณ์ให้เหมือนประมาณน้องกระเป๋าฮิวเลือดอะประมาณนั้นเลย แต่น้องกระเป๋าฮิวเลือดมันก็ยังมี cooldown ใช่ไหม2 turn เหมือนกัน แต่ดันถึกด้วยไง ใส่ให้แทงไหม assassin กับนักนูโอเค แนะนำไหมอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เกียรติยศสุดท้ายอันนี้น่าจะเคยเห็นไปแล้วเกียรติยศสุดท้าย HP 8% หลังสิ้นสุดการลงมือฝ่ายตนที่มี HP ต่ำที่สุดจะฟื้นฟูเลือด 13% ของ HP สูงสุดของผู้สวมใส่ เท่านั้นนะฝ่ายตนที่มี HP ต่ำ ที่สุดจะฟื้นฟู ฟื้นฟูเลือด 13% ของ HP สูงสุดของผู้สวมใส่ ก็คือต้องต่ำที่สุดนะต่ำที่สุดของทีมจริงๆแต่เขาเขียนว่าหลังสิ้นสุดลงมือฝ่ายตนที่มี HP ต่ำที่สุด แต่มันก็เขียนต่อท้ายทีคือของผู้สวมใส่หมายความว่าผู้สวมใส่นี่แหละที่จะได้อันนี้แทน จะได้แทนนะเหมือนแบบฝ่ายตนเองแบบเลือดเหลือน้อยเหลือน้อยต่ำที่สุดแต่ตัวเองจะได้ฟื้นฟูเลือด 13% หรือไม่ก็ ผู้สวมใส่เองนั่นแหละเลือดเหลือน้อยที่สุดถึงจะได้เลือดคืน อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้โอ๊ยเริ่มงงใคร <coughs> โอ๊ย ใครที่เข้าใจเกี่ยวกับ skill สามารถโพสต์บอกไว้ได้เลย แขนเงินอนูด้าอันนี้ของเก่า ร่ายศึกอนูด้าพลังโจมตีนี่ ดีอยู่ 4.5% critical 7% หลังได้รับ damage ใดๆมีโอกาส 50% ที่จะได้รับป้องกันเพิ่มขึ้น 1 ขั้น ป้องกันเพิ่มขึ้นหากลบ damage 10% นาน 2 turn ทับซ้อนสูงสุด 3 ขั้นอันนี้ถึกมากๆเลยนะครับถ้าใส่ให้ประเภทแท้ง แต่ผมจะไม่ค่อยใส่ให้เท่าไหร่กับประเภทแท้งผมจะไปใส่ให้พวก fighter นี่อาจจะเป็นแบบเหมือนแบบตัวเคาน์เตอร์ได้ดีๆเลยใช่คุณเลือกถูกอยู่นะว่าถ้า damage มันแรงอะจริงแต่ถ้า fighter คุณยืนไม่ได้เลยจบเลย เพราะ fighter เป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเป็น damage ที่หนักหน่วงแต่ถึก คือ fighter นี่เป็น damage ที่หนักหน่วงและถึกมากๆถ้าเทียบกับ assassin บางแต่แรงจัดๆอันนี้ต้องเข้าใจให้ถูกกันก่อนนะบางคนเดี๋ยวจะสลับกันเนาะ ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธ4ชิ้นนี้ไปลุยตรงไหนได้บ้าง สามารถมาแบ่งปันข้อมูลกันได้เลยเนาะสำหรับ4ชิ้นนี้แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆสาย PVP ผมแนะนำ ผู้พิทักษ์มังกรกลับ แขนเงินอดูด้านะผมแนะนำ2ชิ้นนี้ ส่วน2ชิ้นตรงกลางอันนี้ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะส่วนมากพวกคุณเนี่ยเล่นกันเนี่ย damage ล้วนก็คือฝ่ายตรงข้ามตายในชุดเดียวถูกต้องไหม บางทีถ้าเกิดคุณเล่นตายในชุดเดียวเลยไม่ได้เล่นถึงยื้อจริงๆเนี่ย คุณอาจจะไม่จำเป็นสำหรับตรงนี้เลยแต่ถ้าใครต้องการจริงๆผมแนะนำ2ชิ้นนี้ผู้พิทักษ์มังกรกับ แขนเงินอนุด้าแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนกันดูได้เนาะหลายคนก็แบบชอบแบบสไตล์ต่างๆโอเคสำหรับตู้พรุ่งนี้น่าจะหมดแล้วเนาะตู้เรท ผมเปิดแน่นอนไม่ต้องห่วงบันทึกวังมังกร เราจะไปเอาน้องมังกรมาครอบครองให้ได้เลย ผมเปิดแน่นอนระยะเวลากิจกรรม13วัน และแน่นอนอยู่แล้วอย่าลืมเผื่อ ดาวอันแสนสำคัญของพวกคุณไว้ด้วยนะ เพราะในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมีแฟชั่นใหม่มาเฮ้ยเมื่อกี้ร้านเปิดเหรออุ๊ยตกใจ คิดว่ากด เห็นมันกระพริบด้านขวาล่างตกใจคิดว่ากดไปนี่กรี๊ดเลยนะถ้าไม่ออกมานี่กรี๊ดใหญ่เลย โอเคกิจกรรมอีเวนต์ นี่ที่มาช่วงวันเสาร์วันที่31ฮาโลวีนคืนแห่งลูกกวาดคุณต้องฟาร์มทุกวันเลยนะเก็บทั้งหมด50เม็ดต่อวัน นี่เป็นรางวัลแต้มนะ ถ้าเกิดคุณเก็บได้ครบเนี่ยคุณก็จะได้ของแลกไปเรื่อยๆผมไม่รู้หรอกว่าแต่ละชิ้นได้อะไรบ้างโดยเฉพาะไอ้น้ำผึ้งลึกลับอันนี้สนใจมากเลยแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ผมก็เก็บฟาร์มเก็บทุกวันแหละแล้วผมก็มาแลกปุ๊บปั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 ๊บ นี่ ปิ๊ง นี่ได้เงินด้วยนะถ้าเกิดเราแลกแล้วเราจะได้เงินแล้วเราจะได้ของตรงนี้นี่ เอามาแลกเนาะแต่อย่าลืมฟาร์มกันละระยะเวลากิจกรรมเนี่ยถ้านับจากวันเสาร์เนี่ย น่าจะเป็นประมาณ2อาทิตย์ หรือประมาณ12วันไม่น่าจะถึง14วันแต่ผมคิดว่าน่าจะ2อาทิตย์แหละ ระยะเวลากิจกรรมเหลือ11วันนะอย่าไปลืมฟาร์มกันละ เทวทูตจำแรงระยะเวลากิจกรรมเหลืออีก10วันเนาะใครที่ฟาร์มไปจนถึง70แล้วลุยได้ลุยเลย อย่างผมเนี่ย ฟาร์มได้เต็มที่แค่65เองแล้วผมเลือกประมาณไหนผมเลือกประมาณนี้ปั๊บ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 ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมก็ได้แค่ประมาณนี้ เอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ดิ นี่ผมได้แค่ประมาณนี้770ผมได้แค่ประมาณนี้นะผมเลือกเอาประมาณนี้เลือก หรือใครที่ไหวประมาณไหนก็อย่าฝืนนะครับเอาเท่าที่ได้จริงๆ60ก็ได้ถ้าเกิด60ผมจะแนะนำจริงถ้าคุณไม่ไหวให้ลงประมาณนี้ปั๊บปั๊บนี่ แล้วก็อันนี้มันเป็น speed 2อันคุณไม่ทัน speed มอนอยู่แล้วจะอันตรายมากๆเพราะงั้นเอา speed ออก แต่ถ้าเกิดคุณของถึงจริงๆคุณเลือกหมดเลยก็ได้ เพราะผมเคยเห็นมีคนในกลุ่มทำกันมาแล้วใช่ไหม เลเวล70แล้วเลือกทุกอย่างเลยแล้วผ่านด้วย ผม บอกเลยว่าคุณของจริงมาก คือแบบคุณสุดจริงๆระยะเวลากิจกรรมแลกของเหลือ10วันเนาะอย่าลืมมาแลกกันด้วยแล้วก็ท้าดวลด่านเนี่ยเหลืออีก6วันอันนี้อย่าลืมพลาดนะถ้าลืมไปนี่จบเลย ผมว่าคงไม่มีอะไรแล้วล่ะเนาะเกี่ยวกับกิจกรรม ส่วนกิจกรรมของเฟย่าอันนั้นหมดไปแล้วนะครับผมใครที่แบบอดหรืออะไรยังไงก็ต้องเสียใจด้วยใครที่ได้ครบก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ สมบัติรับอลาสก้า นี่อลาสก้าเฉยๆดีเนาะ สายเปย์เท่าที่สายเปย์เนาะระยะเวลากิจกรรม13วัน ใครที่เป็นสายเปย์สามารถลุยได้เลย เนี่ยแต่ผมอยากได้กรอบอันนี้มากเลยอ่ะ คือสวยมากๆผีเสื้อบินติ้ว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  โอเคผมว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละเฮ้ยผมเกือบลืมบอกอย่างนึง ทดสอบปริศนาอันนี้นะครับผม ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย เขาปรับให้เล่นได้ง่ายขึ้นมากเลยเนาะผมว่าไม่น่าจะใช่บั๊กเพราะอะไร แต้มอวยพรพวกนี้ เขาปรับให้ใหม่แต่ก่อนหายากอันนี้มันจะบวก speed เพียงแค่10หรือ20เองเท่านั้น แต่รอบนี้เขาปรับให้ใหม่นี่แค่ระดับหายาก speed 100 critical 150คือแต่ก่อนนะ ผมลงผมก็ว่ายากนะเพราะบางทีผมก็ลงแทบจะไม่สุดเลยก็มี แต่พอปรับใหม่เนี่ยผมนี่แบบ แค่ฮันโซตัวเดียวลุยด่านอะผมตีทีเดียว 2M 2M ทุกอย่างจบอย่างเดียวเลย คือเขาปรับมาให้ใหม่เนาะก็คือแบบให้เล่นง่ายขึ้น ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ คุณก็จะเล่นสบายนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าที่คุณผ่านอยู่แล้วตามปกติก็ ดีใจด้วย แต่ส่วนมากเขาจะคำนวณตามพลังใช่ไหมด่านของแต่ละชั้นเขาจะคำนวณพลังแล้วเอามาเจอว่าคุณจะเจอกับอะไรบ้าง เนาะอันนี้เขาปรับให้เล่นง่ายขึ้นมากเลยหรือไม่ก็อาจจะเป็นบั๊กอันนี้ผมไม่รู้ นี่กิจกรรมหมดไปแล้วเนาะสำหรับของเฟย่าหมดไปแล้ว อย่าลืมนะครับผมขอเตือนดวงดาวเก็บเอาไว้สักนิดนึงสัก 3,800 เผื่อการันตีแฟชั่น ผมนี่แบบเตือนเก่งเหลือเกินเรื่องแฟชั่น โอเค ผมว่าคงไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาด้วยนะครับแต่ถ้าใครชอบหรือถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ส่วนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่มารับชมครับบ๊ายบาย